จะเห็นว่ามันคอยหลอกล่องูเห่า มันเดินไปรอบๆงูเห่า เพื่อให้งูเห่าหมดแรงนั่นเอง เสร็จแล้วมันก็เข้าโจมตีงูเห่าเพื่อให้งูเห่าได้รับบาดเจ็บ พองูเห่าพิษหมดตัวหมดแรงได้รับบาดเจ็บ ก็ตกเป็นเหยื่อของพังพอนนี่ครับจะเห็นว่าพังพอนกัด ที่หัวแล้วก็กระชากแล้วก็ลากงูเห่า พังพอนดูจากสถานการณ์แล้วมันรู้ว่างูเห่าตัวนี้หมดแรงแล้ว พิษก็หมดด้วย ได้เวลามันเผด็จศึกงูเห่า มันกระโดดเข้างับที่หัว มันกัดที่หัวงูเห่าแล้วก็สะบัด แต่งูเห่าตัวนี้ก็ยังไม่ยอมมันพยายามชูคอ แต่สังเกตว่ามันชูคอ ต่ำลงแล้ว พังพอนพยายามเดินรอบๆแล้วมันก็กระโดด งับหัวของงู กัดแล้วก็สะบัด กัดแล้วก็สะบัด มันใช้เขี้ยวที่แหลมคมของมันกัดที่หัวของงูเห่าและสะบัด สุดท้ายงูเห่าแน่นิ่ง พังพอนย้ำเขี้ยวเข้าไปอีกสุดท้ายงูเห่าไม่รอด สุดท้ายงูเห่าตกไปหยองพังพอนนั่นเอง